สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ PathompornChannel เช่นเคย วันนี้อยู่กับย้อนรอยเล่า EP ที่ 23 พิธีกรรมพระยาละแวก พิธีปฐมกรรม คือพิธีที่ใช้การกระทำกับศัตรูที่มีฐานะอันเป็นกษัตริย์เหมือนกัน หรือเจ้าประเทศราชเจ้าเมือง ที่มีใจออกห่างและมีความผิดมหันต์เป็นพิธีที่กระทำขึ้นก่อน แล้วค่อยนำไปประหารชีวิตทีหลัง วิธีนี้คือการสร้างเกยสองชั้น พระมหากษัตริย์ผู้มีชัยเป็นใหญ่อยู่บนท้องพระโรงชั้นบน กษัตริย์หรือเจ้าเมืองผู้แพ้จะถูกมัดอยู่ข้างล่างตรงกันพอดี พราหมณ์ผู้ประกอบพิธีจะนำน้ำสังคลิตและน้ำพระเต้าปทุมนิมิตล้างพระบาทกษัตริย์ข้างบน แล้วน้ำจากการล้างเท้าพระบาทก็ตกมาลงราดศีรษะของนักโทษกษัตริย์ที่อยู่ข้างล่าง เป็นการสูญสิ้นเกียรติยศอย่างที่หาที่สุดไม่ได้ พิธีนี้เชื่อว่าได้เป็นแบบอย่างมาจากมอญ เมื่อครั้งก่อนพระเจ้าราชาธิราชจับตัวมังคลายกยอชวาแม่ทัพพม่าได้นั่นเอง ทรงโปรดเมตตาด้วยเห็นว่าเป็นลูกกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนจะชุบเลี้ยงไว้ แต่มังคลายยอชวานั้นห้าวหาญมีเลือดขัตติยมานะ เมื่อแพ้แล้วก็ยอมตาย พระเจ้าราชาธิราชจึงให้มหาพรหมนำไปประกอบพิธีปฐมกรรม ทันทีที่น้ำจากพระบาท พระเจ้าราชาธิราชตกลงสู่ศีรษะของมังกลายกยอชวาก็สวรรคตทันที ภายใต้พระโลงนั้นมิได้นำไปประหารชีวิตภายหลังแต่อย่างใด และเราก็จบไปแล้วกับพิธีกรรมที่ว่าปฐมกษัตริย์กัมพูชาผู้คิดไม่ซื่อลอบทำสังหารกับกรุงศรีในขณะที่พระนเรศวรติดพันพม่าก็สวรรคตทันทีใต้พระโลงนั้นมิได้นำไปประหารชีวิตภายหลังแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามเมื่อสิ้นยุคสมัยของพระนเรศวรแล้ว ก็มิปรากฏการกระทำปฐมกรรมในพงศาวดารไทยอีกเลยจนปัจจุบันนี้นะครับ แล้วเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม PathompornChannel อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดติดตามรับชม PathompornChannel ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ